พื้นที่แล้วนะครับในส่วนของจังหวัดเนี่ยขั้นตอนต่อไปเราจะมีการดำเนินการยังไงบ้างครับ
ครับวันนี้ก็ทางจังหวัดนะฮะก็ได้มีทางท่านสิ่งแวดล้อมจังหวัดนะครับท่านโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนะครับประกอบกับพื้นที่นะฮะทั้งตัวท่านนายกดงเจนเองฮะแล้วก็ทาง อบต.ห้วยแก้วนะครับก็ได้มาร่วมหารือในประเด็นที่เป็นข้อกังวลนะครับเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยมีการก่อสร้างนะฮะโรงที่จะเลี้ยงสุกรนะฮะใน2พื้นที่นะครับซึ่งจากประเด็นหารือเนี่ยก็จะมีข้อกังวลจาก พ่อแม่พี่น้องนะฮะในชุมชนใกล้บริเวณที่ก่อสร้างนะครับซึ่งหลายประเด็นด้วยกันนะครับซึ่งในที่ประชุมเนี่ยท่านประธานกรรมาธิการด้านสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็ได้ตั้งข้อสังเกตแล้วก็เห็นควรที่จะมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาหนึ่งชุดนะครับเพื่อจะมา แก้ไขตามประเด็นทุกเรื่องนะฮะโดยเราจะแยกเป็นทั้งสองพื้นที่นะฮะเพื่อไม่ให้ปะปนกันนะครับทั้งในส่วนของดงเจนเองแล้วก็ที่ทางห้วยแก้วนะครับซึ่งในคณะทำงานของเราเนี่ยคงประกอบด้วยหน่วยงานที่รับผิดชอบ ที่เกี่ยวข้องนะฮะทั้งสิ่งแวดล้อมเองทั้งโยธาธิการและผังเมืองนะฮะแล้วก็ทางท้องถิ่นจังหวัดรวมถึงอำเภอนะครับแล้วก็เราก็ขอเสนอว่าทั้งสองพื้นที่เนี่ยก็ขอตัวแทนที่จะเป็นปากเสียงนะฮะตัวแทนที่แท้จริงของพี่น้องเนี่ยพื้นที่ละ5คนซึ่ง การยกเลิกคำสั่งเนี่ยจะเสนอท่านผู้ว่าโดยเร็วนะฮะแล้วก็จะมีการเร่งลงพื้นที่แต่ที่อยากได้ตรงนี้คือประเด็นปัญหาที่ทางชุมชนเนี่ยติดขัดในประเด็นเรื่องใดเนี่ยขอให้ list ให้เราเพื่อจะได้แก้ไขนะครับซึ่งในขั้นตอนเนี่ยถ้าเกิดมันผิดขั้นตอนไหนเราก็จะแจ้งให้หน่วยงานดำเนินการให้เป็นไปตามขั้นตอนนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดปรับปรุงไม่ได้เนี่ยก็ต้องมีกระบวนการตามกฎหมายต่อไปในรูปของการ แจ้งเตือนแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของการเพิกถอนต่อไปครับ
ครับผมท่านคาดว่าระยะเวลาประมาณสักเท่าไหร่ครับที่จะสามารถ
อันนี้ต้องบอกว่าเราจะทำโดยเร็วที่สุดครับเพราะว่ามันเป็นหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่นะครับตอนนี้กระบวนการเราคงรอในเรื่องของรายชื่อจากทั้งสองพื้นที่นะฮะว่าจะเป็นตัวแทนที่ ตอบโจทย์ในพื้นที่เนี่ยอย่างแท้จริงนะฮะอันนี้คือเป็นประเด็นที่เราก็จะเร่งดำเนินการครับ
ครับกับกรณีที่มีการฝ่าฝืนคำสั่งของทางจังหวัดนะครับในเรื่องของการดำเนินการก่อสร้างเนี่ย ท่านคาดว่าจะมีการดำเนินการยังไงบ้างครับ
ขอนำเรียนว่าในตัวคำสั่งครับเราเป็นการให้ชะลอนะฮะไม่ให้ยุติการชะลอเนี่ยก็คือให้ดำเนินทบทวนให้เป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
ตามคำสั่งนะครับ
ซึ่งตอนนี้ทาง เทศบาลเองเนี่ยก็กำลังตรวจสอบในเรื่องของ ข้อระเบียบที่ยังขัดข้องนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดครบถ้วนปุ๊บเนี่ยก็คงดำเนินการต่อไปแต่ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยที่เราอยากได้จริงๆคือการที่จะตั้งคณะทำงานร่วมกันฮะทั้งสองพื้นที่นี้มากกว่าครับเพื่อจะยุติในประเด็นข้อที่เป็นพิพาทในปัจจุบันครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณ